เอาแล้วงานนี้งานเข้าแม่ชมพู่จนได้ ชาวเน็ตจับผิดแม่น้องชมพู่ ดูว่าพิรุธมีอะไรบ้าง โดยประชาชนส่วนใหญ่ได้แสดงความคิดเห็นผ่านทางทวิตเตอร์กันว่า ตลกแม่น้องชมพู่ ตอนแรกๆนางบอกว่าถ้าเป็นลุงพลจริงนางจะไม่โกรธเลย เพราะเป็นญาติเราเอง แต่ตอนนี้นางบอกว่าสงสัยลุงพลที่สุด อ้าว แล้วตอนลูกคุณตาย คุณให้ลุงพลขึ้นเขาไปรับศพ ส่งศพไปชันสูตร ไปรับศพกลับมาทำพิธีก็ลุงพลทั้งหมด โป๊ะละจ้า แม่คนเขาดูออกกันละจ้า รีบเผาศพอะไรเบอร์นั้น แฮชแท็กน้องชมพู่ ทำไมกระแสสังคมย้อนมาที่พ่อแม่ ก็วันขึ้นเขาแม่บอกเหนื่อยเลยไม่อยากขึ้น แต่คนเป็นพ่อเป็นแม่ ไม่ว่าจะเหนื่อยยังไงก็ต้องกัดฟันเพื่อลูก แต่ทั้งสองคนไม่ฮึดเลย แล้วเรื่องรีบเผาศพอีก ล่าสุดบอกก็อยากรู้ตัวเหมือนกัน แต่รีบเผาศพ เผาเสื้อผ้า นี่หรอวิสัยคนอยากจะตามหาคนร้าย แป๊บๆนะตอนประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีช่องอมรินทร์ตอนที่เอาลุงพลมา วี เอส แม่ และลุงพล ถามทำไมแม่ไม่ขึ้นเขา คำตอบที่แม่ตอบนักข่าวพูดคือทำนองว่าลูกเสียชีวิตจะขึ้นไปได้ยังไง แป๊บนะคะแม่คือตอนนั้นเขาบอกกันว่าเจอน้องแต่ไม่ได้บอกว่าน้องเสียนะคะ คือนักข่าวพูดงงหรือเรางงเอง นักข่าวถามว่าทำไมแม่รีบเผาเสื้อผ้ากับศพลูกทั้งที่ผลชันสูตรยังไม่ออก แม่ก็บอกว่าก็ลูกไม่ได้โดนข่มขืนไม่ได้โดนทำร้ายร่างกาย ก็แบบเอ๊ะ ผลยังไม่ออกแล้วรู้ได้ยังไง พอมาให้สัมภาษณ์อีกทีก็บอกว่าเผาตอนผลออกแล้ว งงมาก น้องชมพู่หมอปลาจะประกันลุงถ้าลุงพลโดนจับ หมอปลาบอกลุงพลคือหน้าเดียวตอแหลใครไม่เป็น ไม่เหมือนใครบางคนที่มีหลายหน้า ถ้าสังเกตคนในบ้านนั้นคนไทย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็รู้ว่าใคร แต่ขอไม่ปลักปำ เพราะเห็นกันอยู่ว่าใครร้อนตัว เพราะผมช่วยเหลือคนดี สงสารคนในหมู่บ้านมาก อื้อหือ ชอบมากๆ เต็มสิบไปเลย หมอปลาบอกคนไทย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดูออกว่าใครดูมีพิรุธสุดๆ ชอบมากค่ะ ทุกคนรู้ค่ะ มันมีอยู่ตัวเดียว แฮชแท็กน้องชมพู่ ดูการสัมภาษณ์วันนี้แล้วแตกหัก เพพังมากอะ ลุงพลแกคงเหลืออด เพราะขาอีกข้างก็คือในคุกแล้ว ตอนนี้คือฝากบอกนักข่าวว่า ผมก็อยากจะถามแม่ชมพู่เหมือนกัน จะรีบเผาทำไม แม้แต่ไปล้างหน้าศพลูกครั้งสุดท้าย เขาก็ไม่อยากจะไป ฉันร้องซีดเลย มหากาพย์คดีน้องชมพู่ ฉันว่าคนที่รับกรรมคือชาวบ้านว่ะ ไม่เป็นอันทำอะไร ไม่เป็นอันกินอันนอน ขยับนิดหน่อยก็ถูกเป็นผู้ต้องสงสัย จากครอบครัวเดียว ทำให้คนอีกหลายครอบครัวเขาเดือดร้อน วันที่จะเอาน้องไปผ่าที่กรุงเทพ พ่อแม่เขามาปลุกผมที่นอนอยู่ให้พาน้องไป เขาบอกไม่ว่างทั้งพ่อทั้งแม่ ผมก็ไปให้เพราะชมพู่เป็นหลานผม อารมณ์มาเต็ม ฟาดได้ฟาดไปเลยลุง แฮชแท็กน้องชมพู่ คุณแม่ตอบข้อสงสัยของชาวโซเชียลว่าทำไมถึงไม่ขึ้นไปภูเขาเหล็กไฟ คุณแม่บอกว่าไม่กล้าขึ้นเพราะลูกตายทำใจไม่ได้ แต่ตอนนั้นยังไม่มีการยืนยันว่าน้องตายย้อนแย้ง คุณแม่ย้อนแย้ง คดีน้องชมพู่เคยดูข่าวจากช่องช่องหนึ่ง มีป้าในหมู่บ้านบอกว่าป้าขายวัวไปแล้วตัวหนึ่งเพราะป้าไม่กล้าไปทำงาน ถ้าจะออกจากหมู่บ้านไปทำงานก็กลัวจะโดนสงสัย เอาจริงๆนะ คนในหมู่บ้านโคตรจะเดือดร้อนอะ ตอนนี้ไม่เป็นอันทำมาหากินแล้ว เพราะกลัวจะโดนสงสัย คุณว่าจบคดีน้องชาวบ้านในหมู่บ้านจะเหลืออะไรแดกไหมเนี่ย พ่อแม่ชมพู่คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุด ถ้าไม่พร้อมอย่ามีลูก ตั้งแต่น้องหายจนเจอศพ เราไม่เคยเห็นเขากระดิกทำอะไรเพื่อลูกตัวเองเลย วันๆเอาแต่นั่งสัมภาษณ์แล้วก็สงสัยคนนู้นคนนี้ เป็นคนที่แย่มากๆ เราขอย้ายบ้านหนีค่ะ ถ้าอยู่แถวนั้น ข่าวมันจับคนร้ายไม่ได้สักที เพราะคนร้ายก็คือคนใกล้ตัวนี่แหละค่ะ สงสัยแม่มาตั้งนานแล้วนะ เวลาใครมีอะไรก็แบบเฉยชาใส่โทษคนนู้นคนนี้ คือไม่ได้ดูตัวเองอะ แล้วคือไม่เข้าใจเหมือนปั่นประสาทนักข่าวกัน เจอคนเขียนจดหมายบ้าง เจอคนทัก เจอของเล่น เจอนู่นเจอนี่ แต่ทำไมไม่เจอคนร้ายสักที แล้วแต่ละคนบอก เจอถ้าเจอนี่มีหรือที่ต้องรีบทำลายหลักฐาน ตลกอ่ะดูออกว่ากำลังปั่นหัวนักข่าวอยู่ จริงคิดเหมือนเขาเลย เอาจริงๆสงสัยไม่ได้สักพักละ คือมันไม่น่าจะหาตัวคนทำยาก นานยืดยาวขนาดนี้นอกจากเป็นคนในจริงๆแหละ ที่ทำ เล่นทำลายหลักฐานทุกอย่างไปหมดแล้ว เสื้อผงเสื้อผ้าศพรีบเผาคือตามอะไรไม่ได้เลยจริงๆนะ ไม่รู้จะเป็นยังไงต่อไปเนาะ ตาชมพู่ร่ำไห้เครียดลูกสาวสาดโคลนใส่ลุงพล ลั่นจะประกันตัวเขยถ้าถูกจับ จากกรณีที่น้องชมพู่อายุ สาม ปี สูญหายจากบ้านพัก อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหารตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา จนไปพบศพกลางป่า บนเขาภูเหล็กไฟ ซึ่งห่างจากบ้าน ห้า กิโลเมตร และยังจับคนร้ายไม่ได้ กระทั่งแม่ของน้องชมพู่เปิดความในใจว่าสงสัยลุงพล เป็นผู้ก่อเหตุ และลุงพลขอตัดญาติแล้วนั้น วันที่ เจ็ด กรกฎาคม นายชาญหลาโพตาของน้องชมพู่เปิดเผยว่า ตนเองได้ดูข่าวจาก amarintv ที่ผ่านมายอมรับว่านอนไม่หลับ เมื่อตนเองเครียดถึงกับต้องขับรถออกไปนอนที่เถียงนาคนเดียว เพราะไม่นึกว่าลูกสาวจะมาสงสัยลุงพล เกินคาดที่ตนคิดไว้ อีกทั้งตนเองไม่เคยคิดจะสงสัยลุงพล เพราะตอนที่ชมพู่หายไป ลุงพลกับแม่ชมพู่ก็อยู่ด้วยกันแท้ๆ มันหมดแล้วหรอ หากไม่มีคนร้ายก็ไม่มี สงสัยญาติกันทำไม หากไม่มีก็บอกว่าไม่มี ทั้งที่ผ่านมาก็ไม่เคยจะผิดใจกัน ทั้งนี้ตนมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ พันเปอร์เซ็นต์ว่าลุงไม่ได้ก่อเหตุ ไม่มีทางที่ลุงพลจะทำกับหลานได้ ตั้งแต่เช้าที่ผ่านมาตนเองก็ไปหานางสมพรลูกสาวคนโต ไปถามหาลุงพล ซึ่งทราบว่าไปธุระ ตนเองก็คุยกับลูกสาวว่ามีอะไรให้พูดออกมา ซึ่งป้าแตนก็บอกว่าที่ผ่านมาไม่เคยสงสัยน้องสาวตัวเอง และลุงพลก็ไม่ใช่คนร้าย จึงเกิดความน้อยใจมาก หลังจากนี้อะไรจะเกิดก็เกิด เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดา ตนเองก็ยอมรับว่าเสียใจในฐานะคนเป็นพ่อ ส่วนตัวไม่ได้โกรธแม่ชมพู่แค่รู้สึกไม่พอใจเท่านั้น โดยก่อนหน้านี้ลุงพลเคืองพระให้การผิดหวิดทำติดคุกยันไม่รู้ชมพู่หายก่อนแม่เด็ก เมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคม พระอาจารย์บุญมาเจ้าอาวาสวัดป่าภูผาแอก บ้านกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ยืนยันว่าตอนที่ลุงพลเดินทางมารับพระ ลุงพลทราบแล้วว่าน้องชมพู่หายไป โดยเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา อาตมาจำช่วงเวลาไม่ได้ ลุงพลได้ขับรถมารับพระอาจารย์สุรัตน์ เมื่อขนของขึ้นรถเสร็จ ลุงพลก็มากราบลาพระอีกรูปภายในศาลา ที่จะไปจำพรรษาที่อื่น ระหว่างนั้นอาตมาได้ยินเสียงลุงพลพูดสั้นๆว่าน้องหาย เดี๋ยวส่งพระเสร็จจะกลับมาตามหา ยืนยันว่าได้ยินดังนั้นจริงๆ จากนั้นลุงพลก็ขับรถไปส่งพระ นายชัยพลวิพานลุงน้องชมพู่บอกว่าวันดังกล่าว หลวงพ่อน่าจะจำผิด อาจจะเกี่ยวกับเวลาที่คลาดเคลื่อนกันยืนยันว่า วันที่ไปรับพระยังไม่รู้ว่าชมพู่หายตัว และไม่ได้พูดกับพระถึงเรื่องชมพู่แต่อย่างใด นางวงปู่ฝ้าย อายุ ห้าสิบสาม ปี ชาวบ้านกกอก ที่เห็นลุงพลไปส่งพระบอกว่า ในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม เวลาประมาณ สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกา ขณะที่ตนนั่งอยู่ที่เก้าอี้หินอ่อน บริเวณบ้านเพื่อน อยู่เยื้องกับซุ้มประตูวัดภูผาแอก ได้ยินเสียงลุงพลชวนไปส่งพระ ซึ่งขณะนั้นหันไปเห็นลุงพลแค่ไม่นาน ซึ่งในตอนนั้นเห็นแค่ลุงพลแค่คนเดียว และไม่รู้ว่ามีใคร นั่งอยู่ในรถอีกหรือไม่ นางสาวิตรีวงศรีชาแม่น้องชมพู่บอกว่า อยากให้ลุงพลตอบคำถามว่าช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาของวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม ตอนนั้นลุงพลอยู่ที่ไหนและทำอะไร ทำไมเจ้าหน้าที่ตำรวจถึงมาพยายามสอบถามประเด็นนี้กับตนหลายครั้ง นางสาวสุภัตราเชื้อคนแข็งอายุ สามสิบเก้า ปี ชาวบ้านกกอกที่เป็นพยานให้กับลุงพลยืนยันว่าวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม เห็นลุงพลช่วยค้นหาน้องชมพู่อยู่บนเขา และค้นหาบริเวณรอบๆหมู่บ้านกับตนจริง ซึ่งช่วงเวลาที่ตนเห็นลุงพลนั้นเป็นเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา เหตุการณ์ตอนนั้นจำได้ว่าครูบาท่านหนึ่งจะมาชี้จุดการค้นหา และเห็นลุงพลด้วยตาสองตา รวมถึงยังได้ทักทายลุงพลอีกด้วย สำหรับการแต่งกายของลุงพลในวันนั้นเห็นเขาใส่เสื้อม่อห้อมและกางเกงยี